เมื่อวานนี้ฝ่ายปกครองบุกไปจับบ่อนไก่ชนในจังหวัดตรังนะคะลักลอบเปิดบ่อนกันอยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูธรหนองตรุดไปไม่ถึงสองกิโลเมตรเท่านั้นล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังมีคำสั่งย้ายสารวัตรสถานีตำรวจภูธรหนองตรุดพร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ หลังจากฝ่ายปกครองอำเภอเมืองตรังบุกเข้าไปจับกุมบ่อนการพนันไก่ชนในสวนปาล์มน้ำมันอยู่ในหมู่หกตำบลหนองตรุดอำเภอเมืองตรังนะคะซึ่งอยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูธรหนองตรุดไปสองกิโลเมตรแล้วจับกุมนักพนันได้กว่าสิบคนพร้อมของกลางทั้งไก่ชนน้ำต้มพืชกระท่อมมีปืนลูกซองพกสั้นแล้วก็มีกระสุนคาอยู่ในลังเพลิงหนึ่งลูก คาดการณ์ว่ามีนักพนันกว่าร้อยคนค่ะแต่ว่าหลบหนีไปได้เพราะว่าตอนแรกไปเจอรถยนต์จักรยานยนต์จอดอยู่หน้าบ่อนจำนวนมากเป็นร้อยคัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบ่อนแห่งนี้เป็นลักษณะบ่อนวิ่งเปิดมาได้หนึ่งเดือนแล้วก็ครั้งนี้นัดชนไก่กันเป็นนัดที่สองนะคะแต่ว่าฝ่ายปกครองสืบทราบมาก่อนก็เลยเข้าจับกุมเบื้องต้นยังไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของบ่อนหรือว่าเจ้ามือ เจ้าหน้าที่ตั้งข้อกล่าวหาลักลอบเล่นพนันชนไก่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินค่ะพรบควบคุมโรคติดต่อและพรบอาวุธปืน ล่าสุดพลตำรวจตรีสันทัศน์วินสนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเรียกพันตำรวจโทกิตวรุษพุทธนวลสารวัตรสถานีตำรวจภูธรหนองตรุดเข้ารายงานตัว และมีคำสั่งให้ไปประจำการที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะคะแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหากพบว่ามีความบกพร่องต่อหน้าที่จะดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อเอาผิดทางวินัยต่อไปค่ะ